อัดแล้วเด้แม่
หาก่อนก็อาจยามหนาวก็เสียตัวนี้ล่ะ ตัวใหม่ก็มีอยู่บ่อยากใส่ว่าอยากใส่ตัวเก่าๆนี่นะคนผู้เก่าเนาะมัน
กำลังกำลัง
มันบ่แม่นคนใหม่เนาะ
พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อกำลังผิงไฟใส่ล่ะผิงไฟพู้นน่ะพู้นน่ะกำลังผิงไฟเด้นี่
<laughs> มันหนาวหนาวเบิดมื้อเบิดค่ำเลยมื้อนี้เออ
วันดาวเอ อ สวัสดีเด้อค่ะ ช่องของคุณแม่ทองฮวดบรมครูหมอลำกลอนมื้อนี้มาพ้อกันใหม่อีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าต่อเนาะอยากให้เพิ่นเว้าตอน ตอนเพิ่นถูกปล้นอยู่บ้านคือกัน ว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศมันคือกันบ่เออแม่เว้าลูกเว้าเลยบาดนี้
เอออยู่บ้านเดือนที่
อืม
เดือนสิบเอ็ดว่ะโอ้เดือนเออเดือนเออเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดทางออก
ตอนนั้นบ่ทันได้แต่งงานกับพ่อเนาะเป็นเออ
เออ เดือน เดือนสิบ
เออ
เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดเพ่งเราออกพรรษาเลยบ่
นี่แม่นล่ะว่าฉันยังจำบ่ได้
เออ เดือนสิบเอ็ดมื้อเพ่งเราออกพรรษา มาต่อไปหั้นกับบุญกฐินแม่นบ่เออนั่นล่ะเดือนสิบเอ็ดทางออกใหม่เด้อเว้ยอยู่บ้าน
เออ
ฝนก็ตกโอ้ยน้ำหลายหลายปีเลยบ่ทันได้ออกรำรับงานรำไว้แล้วละเออเริ่มตั้งแต่แฮมค่ำหนึ่งเป็นต้นไปฮอดเดือนสิบสองพุ่นล่ะก็มีเว้นสี่มื้อห้ามื้อเว้นมื้อหนึ่งเก้ามื้อเว้นมื้อหนึ่ง
อืม
เออเว้นไว้มันสิตายหลายมันอึดนอน
เออ
วันนี้ พอดีนั่งอยู่บ้านกับแม่สองคน
อืม
พี่ชายไปใส่เบ็ดผู้หนึ่ง ไปยามเบ็ด มีผู้ชายอยู่ สามคน น้องชายก็ไปยามเมียพาเมียไปยามบ้านพี่ชายผู้สันติก็พาเมียไปยามบ้าน เออตอนนั้นมัน <coughs> น้ำหลายเดือนที่เวทเขาก็ไปใส่เบ็ดพี่ชายพวกพี่ชายไงพวกอยู่บ้าน <coughs> นั่งฟังสมัย นิยายบักสีน้ำพุ่นนะออกจากขอนแก่นพุ่นแหมเอออันชื่อละคร สีน้ำก็อีหยังน้อ นางเอกเออ นั่นล่ะนั่งฟังวิทยุกับแม่สองคนใต้ตะเกียงแม่
อืม
แม่อยู่
ยามคืน
เออยามขึ้นบันไดขึ้นเฮียนมันบันไดมาเออ
มีสองชั้นติแม่
แต่ล่างจังซี่แล้วจังซี่แล้วจังเฮียนเฮาเดี๋ยวนี้เออ
แต่ล่างมีคอกงัวคอกควายอยู่
บ่ มีแต่ขอกไก่เออ
โอ้
อันนี้ ขอกไก่ตีเป็นแต่ละแนวไม้ไผ่
อืม
บัดนี้นั่งอยู่ เสียงแลน มันเฮียนเป็นสองผักเนาะผักนี่ผักนี่ผักนี่ผักเฮียนหลังใหญ่ผักนี่ผักเฮียนเสียคือเปิ้นขไดขึ้นไปไกลนะ
อืม อืม
เออแล้วเคิบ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 ขึ้นไปตกโยกมือหับอ้าวว่าจะเข้าคุ้มขาพี่ไส้มาจะยามบิดเนาะเต้นลงพักนั้นมาหับมือเขาสิเออเอามือหับมันยังมันยังมันยังสิมันโยกคอนตี
อืม ตีเจ้าอะ
เออตีก็ไม่ยังอันนี้ไม่ยังอันนี้
ถูกบ่ล่ะแม่
ว่าถือกันเนาะกูสู้คันกูมีมีดมันแทงได้มันเถอะแล้วก็แม่เขาก็จับแม่ให้หมูบลงมิจะตากูทางกูว่าเนาะกูว่านางโย่กันแต่นี่ตก
มันมาคนเดียวน่ะ
หาคนพุ่นน่ะทั้งใต้
ป๊าด เจ้าคือกล้าสู้
ขึ้นสองคนอยู่ทั้งล่างสามคนยิงปืนอ้อมเงี้ยน โป้งเป้งโป้งเป้งโป้ง บัดนี้ มันว่า นั่งนั่งนั่งกูก็บ่นั่งโง่กันกับมัน ไหลละละละไปนำอันเฮียนเสียเนาะพัก
เจ้าลืมตายลืมย้านเลยติแม่
บ่บ่ว่าเจ้าของสิตาย โง่มันโง่สาวกันมันก็ทั้งตีทั้งโง่ ถูกกันไปไปติดเฮียนครัว
เจ้าคือแรงดีแท้
ติดแท้ครัวโง่กูเอาขึ้นนั่นมาติดอัน ตาละเนียงอันเฮียนทั้งนี้ โง่กันไปมาสามเที่ย
อืม
มาตีเข้าหูชัดกูนี่
ป๊าโธ่
หิงหอยออกตาอันดังเซจูมันหอยออกตายา
ล้มเลย
บ่จับกูแทกลงเหยียบนี่กู
เออ
เหยียบกูเน้นด้วย เน้นเน้นใส่แป้นไว้
เออ อืม
จับหูกูหิวถอด
<laughs> แม่เก่งแท้
ถอดเอานี่
ตาลุโตนแท้แม่
โอ้ ย โอ้ยถอดอืม
เป็นตาลุโตน
โอ้ยกูโอ้ยโอ้ยบ่มีความสิเว้าของว่าคันกูไม่มีกูแทงมันตายแท้ว่ะ
แว่คันแม่นเขา ถ้าเขาฆ่าเจ้าเป็นเจ้าตายแล้ว
อืม กูบ่คิดพ้อเรื่องตายเลย
เจ้าไปแล่น อั่น ยู้กับเขาน่ะเขาฆ่าแล้วอะแม่
อันแล้ว
ดีตั่วมันบ่ฆ่าน่ะโชคดีแล้ว
มันเอาค้อน
หั้นแหล้วมันโชคดีแล้ว
อืมอืม
คันแม่นมัน
มือหนึ่งว่าถือปืนค้อนบักหนึ่ง
คันแม่นมันมีมีดเจ้าก็ตายคือกัน
เอออาจอาจสิแม่นคันกูต่อสู้มีดเลยอันนี้มีแต่กำปั้นยู้กันตีกันว่าเถอะมันก็ผลักกูตีกูเออ
เออ เออ มันก็สิว่าผู้หญิงซื่อซื่อนี่แหล้ว
อันนี้ พ่อตากูแทกลงบัดมันตีหูสัตว์กูนี่ ยังว่าตากูไม่เอาไหว กูเจ็บแล้วบัดนี้วะ แทกลงเหยียบขากูใส่นี่ไว้ ดึงหูกูปลดดอกเอา บัดนี้สอยแหวนนั่น ผัดเอาเอา สอยแขนอยู่นี่สองบาท พ่ออยู่ไว้ว่ากูดึงนี่ดิ
อืม
ดึงย้อนลงอันโลกไก่ทั้งแต่ล่างเลย
เออ
หมดแต่ล่างไปเลี้ยวเห็นเออเออ
อ้าวบ่เราบ่รู้ว่ามีเขาอยู่แต่ล่าง
เออบ่ฮู้เขาเขานั่นว่าเขาย่างวนมันเถอะ
เออ
ว่าแต่มันสิไปตกอยู่ในคอกไก่มันบ่ซ้ำซ้ำโยนลงไอ้ของให้เขา
ให้เขา
อืม อืมวันนี้ตะขาบมันพัดปลดใส่หัวหัวบอนไว้ ครับว่านาฬิกาน่ะ
อืม
นาฬิกาไปแม่นสายสายอิหยังเขาท่องนาค
เออ
เออปลดใส่อันนั้นไว้ มื้อนั้นปัดก็มันสิปล้นมันคือสิสอบถามเขาไทบ้านเป็นไส้ศึกว่ะ กูก็สอนหมอลำเนาะเด็กน้อยมื้อนั้นออกออกจากครูบาเขาก็ลา
อืม
ล่ำลาออกในมื้อนั้นแล้วเอาเงินมาฝาก
อ
เออเอาเงินมาให้ค่าลำ
ื ม
ค่าลำให้เจ้ามื้อนี้เจ้ามื้ออื่นมันเข้าปล้นวันเถอะ
อืม
มันว่าแต่กูสิเอาเงินไว้เรือนล่ะ
เจ้าเอาไปไสล่ะ
เออไว้มาไว้ที่ตลาดธนาคารนี่
เออ
อืมนั่นล่ะเด็กน้อยออกสองสามคนมื้อนั้นอืม
อืม
บัดนี้ เด็กน้อยออกหนีเบิดแล้วจังได้อยู่กับแม่ใหญ่นั่น
อืม
บัดนี้ เหยียบกูแต่แล้วก็หิวหูกูปลดดอกพอปลดดอกกูกูปากกูบ่เศร้าเลยซอยแน่
โอ้ยดีนะมันบ่ยิงเอาเจ้าแหม
สืบปนแล้วเออซอยแน่ซอยแน่เขาก็ได้ยินพี่น้องเนาะพี่น้องซุ่มมีพอมาเขาเข้ามาเขาเข้ามาบ่ได้ มันก็ยิง
เพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง
เออข้างล่างสามขึ้นเฮียนสอง
อืม
มันก็ยางอ้อมเฮียนอย่าเข้ามากันนะจังซั่นจังสิยิงปืนกาดอยู่ปางว่าเขาก็มาเขาก็ไม่มาหมอบอ้อมเฮียนนี่ล่ะพวกพวกพี่น้องแล่นมาเขามาบ่ได้
อืม อืม
เขาก็ย้านพ่อเขา พอดี โอ้ย ผู้เขาซอกออกซอกบัก จับแม่หมูไปกับหมูเอาดึงกูกับแม่ไปนอนเฮี้ยงกันหมูกูก็เบิ่ง เบิ่งก็เบิ่งว่าได้แล้วมันบ่แม่นไฟฟ้าเนาะแต่ใส่ตะเกียงเออเก็บหัวโน่ทออีหยังอยู่บัดนี้
อืม <laughs> แต่รู้ตุนแล้วแม่
<laughs> เขาก็เข้าในเฮียน
เออ
เสียงมันดึงอันนั่นมันมีมีมีวันอันสอดอันกระเป๋ากับหยังเขาตีมันแปะดาดฟ้านะ
อืม
ดึงลงตุ่มต่ำตุ่มต่ำซอก
จอกเบิดซุหม้อง
เออซอกซอกหักขันหมากไม่ใหญ่ว่ะ เคลียร์เบิดเคลียร์อันเคลียร์หาเงินจักว่าเคลียร์หาหยัง
มันได้เปิดหมอนบ่บัดนี้
ฮอดกระป๋องดังหมอนแม่นมันหังบ่กี่กว่า
บ่เห็นอันนั้นเจ้า
เออ หยัง
อันที่เจ้าว่าอันอันเลดกับ
ซอย ได้ อยู่หัวบอลเนี่ยไอ้ฟูกเต็งอยู่เนี่ยเออ
โอ้ โอ้
ทั้งเหรียญทั้งอัน
นาฬิกา
เออนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวทั้งแหวนเนี่ยเดี๋ยวสอยจังว่าโยนลงหนักสองบาทว่าแขนข้อข้าอยู่โยนลง จังว่าเขาก็เอาเนาะ ว่านี่ เขาปุ่มหวายใส่สินเนาะ สินหมูหมูกระโปรงหมูสินไหมสินกระโปรงสินหยังหมูว่าสั้นนุ่งละใส่กระปุ่มหวายสมัยเก่าเนาะ
อืม อืม
กับหีบอันนึง
อืม
สอดไว้ดึงลงมาเปิดเบิ้งเบิ้ง ดึงออกมาแจออกมามาวางกองไว้ ผ้าเสียหอยน้ำเงี้ยนน้ำสั้นน้ำตะปูน้ำปดเอาเบิ
อื
ดเอาผ้าเข้ามาเงี้ยนน้ำมาวางลง
ม ห่อเอา
เก็บของมาใส่ห่อ แปนจ้างปังโอ้ย
มาโทมันเอาคักแท้
ห่อห่อแล้วก็เคลื่อนเอี่ยวมูนั่น
อืม
มูกระเป๋าก็แบก ได้แล้วก็ลงเฮียจับกูก็แม่เป็นตัวประกันสองคนมันมีคนเฮียนเลยบัดนี้
อืม
เออ ไปฝุ่น
ลงนำเขาไปเลย
ไปตัวพาน้ำทงหน้าเจ้าของนี่แหละเข่าผีประสาทจะไปน้องซุ้มเสียงวันพูดว่าโจร
พวกจอบเบิ่งอ้อมเรือนกันนำก้นติ
ว่าแล้วเขาบ่ไปน้ำจะคนแหละเขาก็มาจะมาโศกันอยู่เฮียนเดี๋ยวพอถูกตูหนีแล้วกลับมาเห็นแต่เขาโศกันอยู่อดอดอยู่
ไม่ได้ปล่อยอยู่ไหนล่ะ
ไป พูดแล้วแปลว่าน้องซุ้มเสียงขามห่วยไปขามผีประสาทหน้าให้ทงให้ลุงเหลือมยุ่งซี่ บ้านยุ่งซี่ หน้าก็อยู่จันตกบ้านก็ไกลเติบผีภาษาก็ติดให้ก็ขวมไปไปขวมห้วยพุ่นก็ไปแปะปล่อยบ้านน้องซุ้มเสียงบุญ มันก็ถามว่ามันก็โยนของลงเอาเอาหยุดนี่ก่อนมันว่า
อืม
เออถ้าอยากเจอไปเลยเด้อลพบุรี
อืม
นี่แต่ว่ารู้จังที่แจ้ก็คนเลาะบ้านนั่นน่ะ
อืม
เออ กูสงสัยบักหุ้ย
อืม
บักน้อยข้อการกูจือเสียงมันได้บ่บ้านมัน
ในหมู่บ้าน โอ้บ้านมัน
บ้านมันบ้าน บ้านมันบ้านอิหยังล่ะบ้าน
จื่อเสียงได้
เออกูจือจำเสียงไว้บักหุ้ย
อืม
กูเขาบ่กล้าบักบอกเนาะว่ามันมันบ่มีหลักฐานนะเออ
อืม
บัดนี้ วางของลงตุ่มต่ำต่ำมันก็ว่า กลับบ้านถือบ่มันวางสิ
อืม
สิถืออยู่หรอวะวางสิแม่ เออโอ้แต่รู้ตัวแม่ดอกเสาๆเนาะ
อืม
ลุยน้ำเนี่ย พอเขาปล่อยไปว่าซั่นคันคันจำได้ก็กลับบ้านว่าซั่นว่า
อืม
คันจะ คนลาวเขาเขาเว้าลาวว่าถ้าอยากพ่อผม พ่อผมไปเด้อลพบุรีอยู่ลพบุรีมันว่านะ
บักเว้านี่แม่นบักทุยบ่เจ้ากะว่า
บ่
คนละคน
คนคนน้อยๆดำๆอัน
อืม แต่แต่ว่าบักไปนำกันนั่นบักทุยแท้ๆ
เออหาคนต้องจักไผในเลี้ยวมันก็มืดเนาะบ่คือสมัย
ก็สิคนกันเองหั้นล่ะมันค่อยรู้ว่าแม่เป็นจั่งใด ผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาอยู่ว่าหั้นดิ นี่ดิ
บาดนี้อันโอ้ยก็ลืม
<laughs>
เว้าไปก็ลืมอันนั่นเด้เพิ่นไป ว่านี่ ย่างกลับบ้านพาผีประสา กับแม่สองคนมา พาน้ำตั้งตีมตั้งตีมมามาฮอดบ้านคนเต็มเฮียน บาดนี้บักบักหยังน้อกลางยามคืนเกาะก็ดีเติบเลยแล่นซ้ำนี่ซ้ำบ้านเฮาบ้านโคกเขตนี่สิซ้ำไปห้วยแถลงแหละมันแล่นไปแจ้งตำรวจให้แหม
ม
บักหยังเราไปผู้เดียวซ้ำเออ
ี สี่กิโล ไปกลับแปดกิโล
เออ ฮะ
อืม
แจ้ง ตำรวจก็ฮู้ขี้หยังยามเช้าจังมาเนาะ
อืม
มาก็ซ้ำมาปล้นเฮาคืนคือเก่าสิแกงไก่แกงกาให้มันกินคือเก่ามาอั่วอยู่หั่น
อืม
ฮอดบ่ซื้อบ่สาวแล้วไปเลยบ่มีเลี้ยงเบี้ยบ่
บ่ได้เท่าจะปานนี้
อืมแล้วเลยเออมากลับมากูมาหาสายสอยว่าแต่เขาสิบ่เห็นเนาะ หาขี้ยังคนมันแหลกเล่ๆคือมันไทบ้านเห็นก็บ่เป็นบ่นะต้องบักสองบักยืนอยู่คันใดเห็น เออ โอ้ยนั่นแหละครั้งหนึ่งในชีวิตอืมหมดออดหลอดวัน
เบิดฮอดเสื้อผ้า
หมดออดเสียผ้าเสียแซ่เสียผ้าเสียแซ่สินอาบน้ำยามมื้อแลงว่าอื่นเช้ากูจังสิซักนั่นน่ะเหลือสินตัวหนึงกับเสียตัวหนึง
พี่ พี่ชายกลับมาตอนใดบัด
เออ พี่ชายก็พูดแล้วยามเบ็ดแล้วพูดแล้วเออหกทุ่มพูดแล้วจังมาเขาปนระยะสามสี่ทุ่มนี่ล่ะ
อืม แล้วเบิดแล้วค่อยมาแต่ว่าคัน
เออ
คันแม่นเลาอยู่ก็สิแม่นมีการตายการเจ็บเนาะ
ก็สิเจ็บเจ็บเจ็บเขาอีกแล้วเอออืม
อืม นั่น
นั่นแหละก็สิสู้กันเฮ้ยสิอีหยังก็บ่ฮู้แหล้วเขาสิจับ้มัดเฮ้ยสิอีหยังก็บ่ฮู้
โอ ย เบิดซุบาทเลยมื้อนั้นเบิดทุกอย่างซุแนวพ่อใหญ่อยู่ไสตอนนั้น
เบิดบาดเออ บาดนี่ เฮ้อ พ่อใหญ่บ่มีมีแต่แม่จังว่า
ตอนนั้นพ่อใหญ่ตายแล้วโอ้
ตายแล วเออวัน้นี้ รับงานไว้แฮมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ด อุ้ยได้สินใส่นุ่งบัดนี้ <laughs> โอ้ยฮอดสินกระโปรงสินนุ่งค่าจิ้งเดี๋ยวจะค่าจิ้งเดี๋ยวก็เสียอิงอยู่เฮียนเนาะ
เออ
เออ โอ้ยกับเสียเสียอยู่นั่นเอาเสามาแล้วมาปั่นตากพอได้ใส่เก็บเอาเบิดเอาเสียงดีดีอีทั้งเฮียนเนี่ยเอาเบิดอ่อนหลอดบ่เอาแต่ฟูกเขาสาดว่ะ
อืม
เออ <laughs> บัดนี้ เห็นไง จ่อเข้ามาจ่อเข้ามาได้ยินเสียงพลุก็ตื่นบัดนี้ได้ยินเสียงหยังก็ตกใจฮ้องว่าเนี่ย
มันมันตกใจเนาะแต่เก่าเนาะ
อืมอืมอันนี้ ใกล้งานลำมาบ่มีสินสินุ่ง ไปเส้นสินเจกว่ะ สินตรงเนี่ยว่าท่านตัดกระโปรงก็บ่ทัน
อืม
บัดนี้ เส้นสินเจก
แกรู้บ่ว่าเจ้าถูกปล้น
บ่แล้วก็ไปเว้าเขาฟังอะเนาะ ไปเส้นสินเจกเงินก็เบิดอีหยังก็เบิดอันแต่ว่าก็บ่ได้ไปเบิกธนาคาร เบิกมาก็ย้านเอาไปไปไปเอาอยู่ดอกพอได้เอามาใช้ บัดนี้ ตรงเดียวเส้นตรงเดียวหกสิบบาท
อืม
พอได้ไปนุ่งขึ้นลำ ไกลฮอด งานลำ แฮมค่ำหนึ่งออกเดินทาง ไปลำก็เพราะว่า <coughs> ลำไปลำไปลำค่าอยู่แล้วก็จุดพลุตึมว้าวนั่นคือ
อา ตกใจ
เออตกใจที่โจกห่านพุ่นแม่
เอ้ยนี่แหละเขา
สะเดิด
นี่แหละเขาถึงเกิดอิหยังในทีวีเวลาปล้นเวลาพ่อแม่ตีกันเขาถึงเอาเด็กน้อยไปไปอั่นรักษาจิตนี่ญ้อนจั่งซี้ล่ะแม่
เออ เออ เออเออ เออ โอ้ยสะเดิดสิโจกห่านห้องเอ้ย
ไทไทบ้านเขาบ่ตกใจบ่
เดียหลัง ตกใจแล้วก็เว้าเขาฟังอยู่ตอนขึ้นห้านนั่นจังซั่นจังซี่นะก็เลยโอ้มันมันลืมไปเลยเลยพอดังตึมนี่หัวใจมันสะท้อนเลยนะ
อืม เออ
ลืมลืมตัวเจ้าของเลย
เออ
เออ
มันคือเห็นเหตุการณ์นั้นเลย
เออเอออะไรมันบ่ทันลืมมันบ่ทันลืมที่เสียงอยู่ในหูในหยังเฮานี่นะ
อืม อืม
เออนั่นแหละโอ้ยอย่าตกห่านตายว่ะเออสะเดือดสะดือ นั่นแหละนั่นแหละครั้งหนึ่งในชีวิตดีเออเออ
เนาะเออเอาวันนี้ทางต่อไปสิให้แม่เล่าว่าพ้อกับพ่อ
อืม
วันนาได้จั่งใดเนาะค่ะเนาะบัดนี้เริ่มใหม่มันจิบ่ได้เครียด
เอา
เอออันต่อไปเราก็สิได้รู้ว่าพ่อกับแม่เลาพ้อกันจั่งใดลำจั่งใดมาพ้อกันแบบใดเนาะก็เอาไว้คลิปหน้าติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ <chuckles>